สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอซับใหญ่ วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารและบุคลากรกศน.อำเภอซับใหญ่ สวัสดีปีใหม่ และขอพรนายจรุนศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด และนางสาวหลิงฟ้าขันติรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทรงศักดิ์สุยวงศ์และบุคลากรกศน.อำเภอซับใหญ่ เข้าเยี่ยมจุดตรวจ จุดบริการประชาชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจ ณ จุดตรวจและจุดบริการประชาชนทั้ง สาม ตำบล วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทรงศักดิ์สุยวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอซับใหญ่ และนางสาวพรวิภาบุตรศรีภูมิครูผู้ช่วย ร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงานในสังกัดสำนักงานกศน.ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ แปดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูกศน.อำเภอซับใหญ่ ร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูป ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณ วัดซับสายอ หมู่ที่ ห้า ตำบลท่ากูบ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูกศน.อำเภอซับใหญ่ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเพล และน้ำปานะ โครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูป ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณ วัดซับสายอ หมู่ ห้า ตำบลท่ากูบ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูกศน.ตำบล และบรรณารักษ์กศน.อำเภอซับใหญ่ ร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรกศน.สร้างโอกาสที่เท่าเทียม สู่การเป็นนักสื่อสารสุขภาวะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครราชสีมา ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูกศน.อำเภอซับใหญ่ ร่วมพิธีเปิดงานเจ้าพ่อพญาแลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนำผลิตภัณฑ์ในพื้นที่มาจัดจำหน่าย ณ เฮือนซับใหญ่ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูกศน.อำเภอซับใหญ่ ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็ก และร่วมบริจาคขนมและของรางวัล ในโรงเรียนพื้นที่ตำบลทั้งสามตำบลได้แก่ โรงเรียนซับใหญ่วิทยาคม โรงเรียนบ้านบุชนวน โรงเรียนบ้านเขื่อนลั่น โรงเรียนบ้านหนองนกเขียน และโรงเรียนบ้านซับใหม่ วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก คณะครูกศนอำเภอซับใหญ่ ร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล ปฏิบัติหน้าที่ณร้านหันษากาชาดในงานเจ้าพ่อพญาแลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทรงศักดิ์สุยวงศ์ ผู้อำนวยการกศนอำเภอซับใหญ่ ร่วมพิธีเปิดโครงการ การฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือ ขั้นความรู้ทั่วไป และผู้กำกับลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้เบื้องต้น อาร์ บี ที ซี ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีครูกศนอำเภอซับใหญ่เข้าร่วมรับการอบรมในครั้งนี้จำนวน ห้า คน ณ ค่ายลูกเสือ สำนักงานกศนจังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทรงศักดิ์สุยวงศ์ ผู้อำนวยการกศนอำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้บุคลากรกศนอำเภอซับใหญ่ ดำเนินการจัดนิทรรศการ สาธิตการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ วิชาการทำไข่เค็มใบเตยหอม และข้าวจี่เงินล้าน พร้อมนำผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน มาจัดแสดงในงานเจ้าพ่อพระยาแลและงานกาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณบูธนิทรรศการ สำนักงานกศนจังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทรงศักดิ์สุยวงศ์ ผู้อำนวยการกศนอำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้ครูกศนอำเภอซับใหญ่ ร่วมพิธีเปิดทุ่งคอสมอส โดยนายพิทยาดวงพัตตา นายอำเภอซับใหญ่ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ บ้านบัวฉนวน ตำบลซับใหญ่ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทรงศักดิ์สุยวงศ์ ผู้อำนวยการกศนอำเภอซับใหญ่ ร่วมโครงการ สทสคส สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งความสุขให้น้องคลายหนาว ณ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทรงศักดิ์สุยวงศ์ ผู้อำนวยการกศนอำเภอซับใหญ่ นำทีมบุคลากรกศนอำเภอซับใหญ่ ร่วมพิธีเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ข้าวจี่เงินล้าน และน้ำใบเตยหอม ไว้ให้บริการประชาชนที่เข้ามาเยี่ยมชมบูธกศน ณ โรงเรียนบ้านบุชนวน ตำบลซับใหญ่ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ กศนอำเภอซับใหญ่ ขอจบการรายงานสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ